Day three in Edinburgh มากินข้าวเช้ามื้อแรกนะคะเป็น lunch ที่ร้าน Victoria สั่งเป็นอะไรสักอย่าง ravioli
Under the heat, I'm half awake. I've been hung up on yesterday. Woke up at noon, I'm in a daze. We'll keep on pushing.
ก็กินข้าวเสร็จที่ Victoria ก็คืออร่อยดีแบบโอเค แล้วก็ไปกินไอติมต่อที่อลันดาทุกคนเป็นร้านที่แบบ Scottish ได้รางวัลอะไรสักอย่าง แล้วก็กินแบบจะหมดแล้วเพราะว่ามันละลายเร็วมาก แล้วก็ตอนนี้มานั่งอยู่ที่park ชื่อ Meadow เย้
Let's go. Grab a cup of coffee, pour it over ice. Take it for a walk while we talk about our lives. I just wanna spend some quality time, some quality time. And I don't need a gift, I don't need to know your sign. And we don't need to do something you don't really like. I just wanna spend some quality time.
ตอนนี้เราก็เดินมาที่ Old College อยู่ที่ University of Edinburgh ก็คือเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีลานหญ้าให้แบบนั่งอะไรอย่างงี้เนอะทุกคน ก็มานี่เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เพื่อนเราบอกว่า เฮ้ยมาที่นี่สิอะไรเงี้ยสวยก็เลยเดินมาตรงนี้นะจ๊ะ ก็เงียบสงบแล้วก็เห็นว่ามันมีแกลเลอรี่ด้วยในนี้นะ ชื่อว่า The Talbot Rice Gallery ไม่แน่ใจว่ามันข้างในมีอะไร แต่ว่าเข้าฟรีก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู จ้า
Can we dance in the moonlight, hold hands if the mood's right, make plans to the sunrise and sleep till noon. I'll take you to the beach, get our toes wet and leave after sunset. And I would do it all again, 'cause I don't want my day to end with always running in circles, try to make up my mind. Should I ask you? I'm too scared to ask, but I'll probably ask you this time.
ก็สำหรับแกลเลอรี่ที่เราเข้าไปดูใช่ป่ะทุกคนมันไม่ได้มีอะไรมาก เป็น contemporary contemporary art แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มีแบบ piece ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปก็ได้ถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้ว เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ Circus Lane น่าจะเป็นซอยข้างหลังก็เดินมาแบบจากตรงนั้นคือไกลมากเหมือนกันนะแบบโลกว่า ก็ไม่รู้ว่าฉันจะเดินทำไม ไกลขนาดนี้แต่ก็ไม่มีอะไรทำแล้วแหละ เออ เพราะว่าเรา ว่างอ่ะ ก็เลยมาตรงนี้เพราะเขาบอกว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูว่ามีอะไร แล้วอากาศตอนนี้คือร้อนมากแบบ คือกลับไปดำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
Spent a couple of hours, <laughs> alright, a couple of days, trying to choose where I wanna take you and rehearsing what I'm gonna say. 'Cause I have been planning for quite a long while. Been asking your friends how to best make you smile, and I don't wanna mess.
ก็มานั่งตรง bench นะอาจจะมีเงานิดนึง เงาของต้นไม้โอ้ยก็อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบ neighborhood เป็นเหมือนแบบซอยที่เป็นแบบบ้านน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เออแล้วก็จริงๆควรที่จะมาตั้งแต่วันแรก เพราะว่าวันแรกที่เรามาตรงมันอยู่แถวเนี้ยแบบปาปิที่เราไปกินวันแรกปะเหมือนมันน่าจะอยู่ใกล้ๆอันเนี้ยก็คือถ้าวันนั้นเราเดินมาตรงนี้ ก็จะแบบง่ายกว่าอะไรเงี้ยก็จะแบบทีเดียว อืมแต่ว่านี้เหมือนเราเพิ่งมาไป search เจอนะ เออ ก็เลยมาวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็น เราจะไปดู sunset ที่ Arthur's Seat ด้วย ก็คือจริงๆ ตอนแรกก็แบบคิดอยู่ว่าไปดีไหมหรือไม่ไปดี เออเพราะว่าเราต้องไปคนเดียวอีกแล้ว เพื่อนเราแบบไม่ไหว เพื่อนเราบอกว่าขอบาย ก็เลยแบบ ฉันก็แบบอืมฉันจะไปคนเดียวดีไหมนะอะไรเงี้ย ก็คิดไปคิดมาเพราะมันแบบเป็น trek มันแบบค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ใช้เวลานานแบบไปชั่วโมงหนึ่งกับชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย เออเราก็แบบอืมจะไปดีไหมไปคนเดียวอะไรเงี้ย ก็คือแบบถึงแม้ว่าเที่ยวคนเดียวมา ตลอดทั้งทริปรอบนี้ก็รู้สึกว่า ฉันก็ยังคิดหนักกับสิ่งนี้อยู่ดี เออ ก็เหมือนแบบมีความแบบกลัว มีความแบบ hesitate อยู่ว่าแบบ เออ ฉันจะทำจะจะไปดีไหมอะไรเงี้ย อืม แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะไปนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไว้พาไปดูว่าเป็นยังไงข้างบน
Lay myself out on the table. I can't hear it, I can't fear it. I close my eyes and think what's wrong is right.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Prince Street Garden นะ คือเมื่อวานเราถ่ายแต่ข้างนอก เพราะว่า park อะมันปิดประมาณทุ่มสิบห้าก็เลยไม่ได้เข้ามานะ แต่วันนี้มาช่วงมันห้าหกโมง ก็แดดแรง แต่ว่าสวยมาก เพราะมันตรงเนี้ยคือ Ross Fountain เออ แล้วข้างหลังก็คือเป็น castle เลยนะทุกคน เนี่ยคือเป็นจุดแบบถ่ายรูปที่แบบเลิศมากๆนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นใน garden ไม่งั้นก็อาจจะนั่งแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปกินข้าวกับเพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนจะทำกับข้าว แล้วเราก็จะไป Arthur's Seat คนเดียวไป trek เนาะก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง
โอเคมาอะไรก็ได้
กินหมดหรอเยอะมากเลย
ไม่เยอะเยอะมาก
จริงปะ
อิ่มหรือเปล่า
โอเค
To the sunrise and sleep till noon. I'll take you to the beach, get our toes wet and leave after sunset. And I would do it all again, 'cause I don't want my day to end with.
Boy, you're running in circles. You're always on my mind.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Arthur's Seat แต่ยังไม่ถึงข้างบนก็คือกำลังเดินไปอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้วพระอาทิตย์ตกประมาณสามทุ่มครึ่ง ใน Google Map บอกว่าใช้เวลาเดินครึ่งชั่วโมง หนึ่งจุดสี่ กิโล เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะรอดไหมและจะไปถึงทันพระอาทิตย์ตกหรือเปล่านะจ๊ะ ก็ระหว่างเดินนี้เราจะไม่ถ่ายไม่พูดไม่อะไรแหละ เพราะว่าเหนื่อย save แรงเดี๋ยวไปดูว่าข้างบนจะเป็นยังไง
We'll keep on pushing anyway. I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take the pain away.
เหนื่อยมาก ใน Google Map บอกว่าเหลืออีก แปดร้อย เมตร สิบเก้านาที แต่ว่ามองขึ้นไปแล้วมันแบบ มันสูงมาก มันอีกไกลมากอะ มันจะ แปดร้อย เมตรได้ไง แต่ว่าวิวตรงเนี้ยก็คือสวย แล้วก็วิวมองไปตรงนู้นก็คือสวยมากๆ
Yeah. No way to change, no way to change our yesterday, our yesterday.
สภาพฉัน เขาอยู่ตรงนั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เหนื่อยมาก แต่ว่าวิวข้างหลัง ก็สวยมากเช่นกัน อีกนิดเดียว ไปเจอกันข้างบน
No way to change, no way to change our yesterday, our yesterday, our yesterday. Stayed in but felt so far away. Last night was one big holiday. Cool winds on me out by the shade. Put my weekend on layaway. I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake.
ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาที ถึงจะขึ้นมาถึง summit summit คือไม่ไหวแล้วเพราะว่าลมแรงมากจ้ะแต่วิวคือแบบ คือสวยจริงๆนะทุกคนก็แนะนำให้แบบสู้แล้วแบบเดินขึ้นมาถึงสูงตรงนี้ แล้วก็มาดูวิว ก็ถ้าใครจะมาที่นี่นะ ควรมาแบบ อย่าเย็นมาก อย่ากลับเย็นมากอะไรเงี้ย ให้มาแบบ เนิ่นๆหน่อยอะเรามาแบบค่อนข้าง late คือตอนที่เราขึ้นใช่ปะคนเขาก็กำลังลงกันแล้วอะ เออ แล้วพอเราลงอะ ก็คือแทบไม่เหลือใครแล้ว ดีนะมีคนอยู่ข้างหน้า ไม่งั้นคือแบบฉันหลงป่าแน่จ้ะแม่ เออ คือแบบไม่งั้นหลงจริง เราก็ตอนแรกคิดว่าทางเดินลงอะเอ้ยน่าจะชิลๆแบบพอเดินขึ้นมามันเหนื่อยใช่ปะมันแบบเหมือนแบบ เดินขึ้นไง แต่อันเนี้ย ฉันว่าเดินลงอะ อันตรายแล้วน่ากลัวมากมันแบบ จะลื่นหลายรอบมากแล้วอะ อุ้ยอย่างตอนเมื่อกี้ โอเค เราควรปิดคลิปแล้วนะ แต่เนี่ยแหละ แล้วก็จริงๆว่าถ้ามากับเพื่อนมากับคนอื่นน่าจะดีกว่านี้ เพราะแบบ มันอันตรายไงอย่างที่บอก แล้วก็ควรใส่รองเท้าดีๆมาหน่อย คือ คิดผิดเลย อีตรงที่เดินลงมันจะเร็วอะ แล้วมันจะง่าย คืออันตรายกว่ามาก กว่าตอนขึ้นเยอะ โอเค ไปแล้ว
Easier. Spent the whole night contemplating what should I say, what should I change?
เฮ้ย ทุกคนตรงเนี้ยลืมบอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีแบบเอ่อ Palace of Holyrood House ด้วยนะ คือจริงๆเราก็ตอนแรกแบบ เอ้ยมาดีไหมไม่มาดีไหมอะไรเงี้ย แต่ว่า พอจะ book ใช่ปะเมื่อวาน พอคิดว่าจะไปก็คือ มันเต็มนะทุกคน ก็คือแนะนำว่าให้จองไอ้ Edinburgh Castle กับ Palace of Holyrood House ไว้ก่อนมา Edinburgh ก็จะดีก็คือจะได้ไม่พลาด แล้วก็พลาดไปหนึ่งอย่างนะจ๊ะก็คือ Palace of Holyrood House ก็แอบเสียใจนิดนึง เป็นที่ที่แบบเหมือน กษัตริย์เขาอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ในอดีต แล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบให้คนเข้าชม แล้วก็เหมือนตอน Queen Elizabeth เสียก็เหมือนจะแบบเอามาไว้ที่นี่แป๊บหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือผ่านตรงเนี้ย หรืออะไรประมาณนี้ด้วยเนาะทุกคน เออ ก็ แอบเสียใจนิดนึงที่ไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่าไม่เป็นไร อื แต่ถ้าใครมา Palace of Holyrood House ใช่ไหม ก็คือเสร็จแล้วจริงๆเดินขึ้น Arthur's Seat ได้เลย ก็คือไม่เหมือนแบบมันก็รอบเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ทั้งขามาแล้วก็ขากลับนะทุกคนเราจะนั่ง Uber เพราะว่ามัน save แรงแล้วก็แนะนำให้นั่ง Uber มา ไม่ต้องเดินมานะจ๊ะ คือมันจะได้แบบ save พลัง เพราะเดินขึ้นไปมันเหนื่อยมากอะแก ก็จะมาพูดถึงข้อคิดที่เราได้ในวันนี้นะ หลังจากที่เราเดินขึ้นเขาไปจุดชมวิว Arthur's Seat ก็ เรารู้สึกว่าเหมือนใน moment ที่เราเดินขึ้นน่ะเหมือนไปจุดสูงสุดใช่ไหม คือมันก็แบบยาก มันเหนื่อย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะไปถึง top อะ เออ แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็เหมือนชีวิตอะไรเงี้ยที่แบบ เฮ้ย กว่าเราจะได้อะไรมา มันก็ต้องแบบ ผ่านการเดินทาง ผ่านอุปสรรคมากมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนน่ะมี path ของตัวเอง แล้วก็มี pace ของตัวเองที่ต่างกัน แบบบางคนก็เลือกไปทางลัด แต่มันอาจจะแบบยากลำบากกว่า หรือบางคนเลือกไปทางที่แบบทางปกติ แต่มันก็จะใช้เวลานานกว่าอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ มันก็เหมือนแบบชีวิตอะไรเงี้ย แล้วทุกคนมี pace ที่ต่างกัน บางคนเขาอาจจะไปถึงจุดสูงสุดที่เร็วกว่า แต่มันก็แบบไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบแย่เสมอไป คือเรารู้สึกว่า บางคนเขาก็มุ่งแต่ที่จะแบบไปจุดสูงสุดเลยทันทีแบบเร็วๆ โดยที่เขาไม่ได้แบบ เฮ้ย มองวิวหรือพักแบบดูผู้คนหรือดูวิวทิวทัศน์ข้างๆแบบ เออ ตอนนี้มันสวยขนาดไหนหรืออะไรเงี้ย เออ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสำคัญมากที่เราแบบในระหว่างการเดินทางอะ คือมันไม่ผิดที่เราจะหยุดพัก แล้วแบบเรารู้สึกมันสำคัญที่เราจะหยุดแล้วหันไปมองข้างหลังดูบ้างว่าแบบ เฮ้ย เรามาไกลขนาดไหน เฮ้ย วิวมันสวยขนาดไหนอะไรเงี้ย อย่างเราไปมันคือ sunset ใช่เปล่า คือถ้าเราระหว่างเราเดินอะ แล้วเราไม่แบบหันไปดูว่าวิวมันสวยขนาดไหนเลยอะ เราจะไม่ได้ moment เห็น sunset ก็ได้ถ้าเราแบบ ไปไม่ถึงจุดสูงสุดทันเวลาอะไรเงี้ย คือถ้าเราเหมือนแบบไม่ enjoy the moment ในการเดินในการแบบ เอ่อ ชมวิวไปด้วย appreciate เฮ้ย วิวตรงนี้ไปด้วย คือถึงแม้ว่าเราไปถึงจุดสูงสุดแล้วมันจะมืดแล้วอะ แต่อย่างน้อยเราก็คือแบบ เออ ได้เห็นความสวยงามใน point ตรงแบบระหว่างทาง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่จุดสูงสุด แต่ว่าเราก็ได้ enjoy view sunset จากมุมที่เราเดินขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสำคัญมากที่เราแบบจะไม่ยอมแพ้อะ คือถ้าเราอยากไปจุดสูงสุดเราก็ต้องไม่ยอมแพ้ แล้วก็เดินต่อไป แล้วก็สู้ต่อไป เราจะใช้เวลาช้านานกว่าคนอื่น แต่ว่า คือเราจะไม่ไปถึงจุดนั้น ถ้าเรายอมแพ้ตั้งแต่ต้น เราหยุดตั้งแต่ต้น เราไม่ตัดสินใจไปต่ออะไรเงี้ย อืม เราก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อคิดที่เราได้ในการไปเดิน hike รอบนี้นะจ๊ะ แล้วก็จริงๆพอขึ้นไปใช่ป่ะ เราก็อยากได้รูป แล้วก็ขอให้คนถ่ายรูปให้ เออ ก็มีแบบคุณลุงฝรั่งคนนึงถ่ายรูปให้ก็แบบน่ารักดี แล้วก็มีคุณลุงคนจีน แล้วก็ คือก็ไม่ถึงกับลุงอะ แต่แบบก็แบบมีอายุหน่อยอะไรงี้ แล้วก็อีกรอบนึงคนสุดท้ายที่เราให้ก็เป็นแบบเหมือนแบบวัยทำงานวัยน่าจะแก่กว่าเราไม่มากอะไรเงี้ย เออ เขาก็แบบน่ารักถ่ายรูปให้เราเนาะ ก็ถ่ายแบบคนนี้ก็คือ อืม เหมือนเขามากับเพื่อนด้วย แล้วก็แบบเหมือนเขาแบบช่วยเรามากอะไรเงี้ย แบบถ่ายให้เยอะเลยอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ได้มิตรภาพอีกแล้วนะจ๊ะ สองคนก็ได้มิตรภาพใหม่ๆ เออ ก็เป็นอะไรที่แบบดี รู้สึกว่า เอ่อ ตลอดสามวันที่ผ่านมาใช่ปะ เรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นมากในการเที่ยวคนเดียว แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนสิ่งที่เราอยากทำหรือสิ่งที่ เราอยากไปหรืออะไรเงี้ย เราก็ได้ไปหมดเลยนะ ในรอบเนี้ย คือมันเหมือนแบบไม่มีอะไรหยุดเราเลยอะ เออ แล้วเราก็ไม่หยุดตัวเองอะ แบบหมายความว่าแบบ เรา กล้าที่จะออกจาก comfort zone มากๆในรอบเนี้ย รู้สึกว่าแบบมีอะไรไปอยากทำอะไรทำแบบ สุดมากๆจริงๆอะไรเงี้ยในรอบนี้นะ แล้วก็เฮ้ยเราแบบเที่ยวคนเดียวหลายวันมากๆอะ รอบที่แล้วมันยังแค่แบบวันเดียว อันนี้คือแบบ สามวัน แล้วก็ยังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันอะไรเงี้ย เออ ก็รู้สึกว่า ตัวเองเก่งมากๆรอบนี้ เย้ ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ last day นะวันที่สี่ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง
La da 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 da.
Can we?